สบายดีพี่น้อง มื้อนี้หล้าก็พามาเบิ่งแมงขนูนเด้อพี่น้องเด้ ซื้อแมงขนูนมากับแมงแคงน่ะ ถุงบักใหญ่ซื้อนำเขาเด้ นี่ เอื้อยข้อยซื้อมานำเขานี่ สิคั่วกินมื้อแลงเลยพี่น้อง แมงขนูนกับแมงแคงเนี่ย โอ้ มันก็หลาย โอ้ เต็มแหย่งเลยพี่น้อง มีตัวใหญ่ โอ้ แมงขนูนใหญ่พี่น้อง นี่ตัวนี้มันออกมา มันหมุนออกมาได้จั่งใด มันมีฮูขาด ป่องขาดหลุดออกมาเนาะ พี่น้อง นี่กำลังสิคั่ว ล้างก่อน แล้วก็คั่วใส่เกลือแป้งนัวพี่น้อง ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง นี่ จั่งใดก็คั่วนี่ เต็มแหย่งเลยพี่น้อง แมงขนูน จั่งใดก็ล้างคั่วพี่น้อง ใส่เอาซามมาเนาะ เอาซามออกมา บ่าวสิคั่วใส่ซาม ไปล้างก่อนจั่งคั่ว เบิ่งบ่าวสิคั่วนี่ เบิ่งนี่ มาเบิ่งพี่น้อง สิคั่วใส่ซาม มันก็หลายเนี่ย เต็มถุงแหย่ง แมงขนูนกับแมงแคงใหญ่ แมงแคงคอ แมงขนูนใหญ่ ส่ำสิกินพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง แมงแคงมันอยากตายมันเลยเนาะ มันอยาก แมงขนูนมันนานตาย มันทนทาน แมงขนูน แมงจีนูน แมงขนูนใหญ่ จีนูนใหญ่พี่น้อง เบิ่งมาล้างพี่น้อง ล้างน้ำ คั่วให้เบิ่ง คั่วกิน โอ้ ตั๊กแตนก็มี ขาดว่าเคิ่งกะโต มีโตสีดำ โตสีแดงเนี่ย แมงขนูนนี่เนาะ โตสีดำนี่น้อยนะ โตแดงนี่ใหญ่เนาะ แต่โตดำนี่มันน้อย
โตเจ้าหานี่ดอกอันนะบ่ ดอกยังไงนะ
ล้างให้มันร้อนๆ จั่งคั่วกินเนาะ จั่งสะอาด โอ้ งามจัง เอ้า ตัวน่ะ เก็บไม้หน่อยเนาะ ดอนโผงไปเลยตัว จีนูนใหญ่กะ แมงขนูนใหญ่ แมงแคง ล้างอีน้ำเลย มันมีง่าไม้ ใบไม้ นี่ตอนนี้กำลังคั่วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แนวน้อยๆ พี่น้อง เป็นเค็มใส่หลายกะ ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แป้งนัวหน่อยหนึ่ง กำลังคั่วตอนนี้ แป้งนัวลงไป นัวๆ แซ่บๆ พี่น้อง ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง
บ่มีขนอบ่
โน้ ใส่แค่ขนอ
ใส่ขนอ
พอ ใส่น้ำมันพอหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำมัน แล้วใส่ตำลังน้ำมัน ให้มันสุกก่อนจึงใส่น้ำมัน ใส่ขั่วให้มันสุกก่อน ใส่น้ำจอกหนึ่งพอ ให้มันสุกจึงใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง โอ้ โอ้ ครึ่งหม้อค้างเลยพี่น้อง นี่ ขั่วให้มันสุก ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง กะใส่พอดีมันสุกพอแล้ว พอดีสมกับแมงขนูนเฮา แมงจีนูน แมงแคง น้ำแห้งมันก็สุก ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แป้งนัวหน่อยหนึ่ง ก็แซ่บเลยพี่น้อง ก็สุกแล้วจะใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง ให้มันมันหน่อยหนึ่ง นี่เราก็ถ่าหม้อโพด ถ่ามันสุกพี่น้อง มันลนให้มันตายก่อน ถ่าให้มันสุก สุกแล้วก็ใส่น้ำมันตำหลัง มีแต่ถ่าให้มันสุกแล้วจั่งใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง จั่งใดเฮาจั่งมาเบิ่งใหม่พี่น้อง บัดตอนมันสุก ตอนนี้กำลังสิสุกอยู่เนาะพี่น้องเด้ อายฟวนๆอยู่ น้ำกำลังแห้ง ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง อีก 4-5 นาทีก็สุก ตอนนี้กำลังสิสุกพี่น้องเนี่ย ใกล้สุกแล้วใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันสิสุกก็ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชพี่น้อง น้ำมันกุ๊ก ใส่น้ำมันพืช มันๆหน่อยหนึ่ง เอาน้ำมันไว้ก่อน นี่ก็สิสุกแล้ว ใส่น้ำมัน มันก็หอม มันหน่อยหนึ่ง พอดีกรอบๆแซ่บๆพี่น้อง ไปกินกัน คั่วให้มันกรอบๆ มันแซ่บ ลนไปเรื่อยๆนะ จนมันสุก จนหมดน้ำมันนะ สุกแล้วพี่น้อง มันปรุงได้นะ สุกแล้ว สุกแล้ว สิกินได้ ปรุงหม้อเลย สุกแล้วพี่น้อง สุกเรียบร้อยนะ หาแนวมาใส่ ขนาดปรุงก็ยังโพดอยู่ ยังฮ้อนอยู่หม้อ สุกเรียบร้อย หอมมะลิพี่น้อง วันนี้หล้าก็สิไปกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุกใส่จาน กำลังกินพี่น้อง มา มากินแมงขนูน แมงจีนูนนำกันพี่น้อง แมงขนูนใหญ่กับแมงแคงข้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง นี่ แซ่บๆ ครับ มันกรอบแซ่บพี่น้อง กินแมงแคง แมงแคงข้อพี่น้อง แมงแคงกับไข่พี่น้อง มันไข่แมงแคง กัดแตกตุบแตกตุบรสไข่มัน ครับ ครับพี่น้อง ซิมเบิ่งหน่อยหนึ่ง แซ่บอยู่ พอแซ่บอยู่ นัวหน่อยหนึ่ง แมงแคงกับไข่กรอบ ไข่กัดไข่มันแตกตุบเลย กิน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้ช่องหล่าแน่ ช่องหนุ่มลาวบ่าวเซโนแน่ ช่องสาวเซโนแน่เด้อพี่น้อง เข้ามากดซับสไครบ์ กดติดตามหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายพี่น้อง